เด็กๆ คะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 8 ครอบครัวของเรา ซึ่งในวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนควบคู่กันไป 2 เรื่องเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตนในครอบครัว และกิจกรรมในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ ว่าการปฏิบัติตนในครอบครัวและกิจกรรมในครอบครัวนั้นมีอะไรกันบ้าง และฟังนิทานเกี่ยวกับกิจกรรมในครอบครัวกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้กันแล้ว เมื่อเรารู้จักประชาธิปไตยในครอบครัวแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้การเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวกันค่ะ น้องๆสงสัยกันใช่ไหมคะ สมาชิกที่ดีของครอบครัวคืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ การที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เคารพข้อตกลงร่วมกันในครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือ กตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ค่ะ เรามารู้จักความหมายของการกตัญญูกตเวทีกันต่อเลยค่ะ ความกตัญญูกตเวทีก็คือ การรู้จักบุญคุณและตอบแทนผู้มีบุญคุณแก่เรา อย่างเช่น พ่อแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดูเรามา ต้องการให้เราเป็นคนดี คอยสั่งสอนเราในสิ่งที่ดีค่ะ หรือแม้แต่ญาติพี่น้องเรา ที่คอยอบรมสั่งสอน ดูแลเราก็สำคัญนะคะ ทั้งพ่อแม่และญาติพี่น้องเราล้วนแล้วแต่มีพระคุณกับเราทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน น้องทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และช่วยเหลืองานบ้านบ้าง เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยรดน้ำต้นไม้ เก็บข้าวของเราให้เป็นระเบียบค่ะ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน ทำให้ครอบครัวมีความรัก ความเมตตาต่อกัน และรู้จักช่วยเหลือกัน ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ เช้าวันนี้พ่อชวนพลอยออกไปเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้พ่อจะเก็บผักส่วนหนึ่งไปขาย และจะให้พลอยช่วยเก็บผักไปทำอาหาร
พลอย พร้อมหรือยังลูก เดี๋ยวแดดออกจะร้อนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
พลอยอย่าลืมกระติกน้ำไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จแล้วจะตามไปจ้า
ค่ะแม่
พลอย เก็บผักตามที่พ่อเคยสอนนะ จำได้ไหมลูก
จำได้ค่ะพ่อ พลอยทำตามที่คุณพ่อสอนทุกอย่างเลยค่ะ แค่นี้พอไหมคะพ่อ
เก็บมะเขือเทศไปด้วยนะลูก
ค่ะ วันนี้มีกับข้าวเป็นผักตั้งหลายอย่างเลยนะคะ สดๆทั้งนั้นด้วย ที่สำคัญเป็นฝีมือการเก็บของหนูด้วยค่ะ
จ้า เก่งมากเลยลูก
หนูเก็บเสร็จแล้วค่ะพ่อ พ่อคะ นี่น้ำค่ะ
ขอบใจจ้า อ้าว แม่มารับแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปกับแม่เขาก่อนเลยนะ เดี๋ยวพ่อตามไป ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่ทำกับข้าวดีกว่าค่ะ
จากเรื่องราวของพลอยที่ไปช่วยคุณพ่อเก็บผักในสวน และยังดูแลคุณพ่อด้วยการเอาน้ำให้พ่อดื่ม เป็นเด็กดีมากเลยค่ะ เราควรช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆ และดูแลคุณพ่อคุณแม่ ถือเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน น่ารักมากค่ะ ครอบครัวพลอยจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
น้องๆที่เคยได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ขอปรบมือให้เลยค่ะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ อย่างพลอยเองก็รู้จักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วที่สำคัญยังรู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน ด้วยการช่วยเหลืองานในส่วนที่ทำได้ และก็มีน้ำใจต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ท่านก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีคือระเบียบวินัยค่ะ อย่างเช่น ตอนเช้า เราก็ควรที่จะตื่นนอนเอง อาบน้ำ แต่งตัวเอง ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยทำให้ มีส่วนร่วมทำกิจกรรมในครอบครัว เช่น ทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัว เห็นไหมคะว่าเป็นสิ่งง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ ก็จะทำให้เราเกิดความสุขและความอบอุ่นในครอบครัวด้วยนะคะ และยังเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
พลอย กลับมาจากไร่แล้วเหรอลูก เหนื่อยไหมเรา
ไม่เหนื่อยค่ะ คุณตาหิวหรือยังคะ หนูเพิ่งไปล้างผักมาค่ะ
จ้า น่ารักจริงๆเลยลูก รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงาน
ถ้าหนูโตแล้วเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้คุณตากินด้วยดีไหมคะ
โอ้ ดีเลยลูก พลอยเป็นเด็กดีมากลูก
พลอย วันนี้ทำการบ้านแล้วหรือยัง
ทำเสร็จแล้วค่ะคุณแม่
เก่งมากลูก
น้องๆ คะ พลอยเป็นเด็กดี มีความกตัญญูต่อคนในครอบครัวแล้ว เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และยังรู้จักหน้าที่ของตัวเองอีกด้วย คือตั้งใจเรียน ทำการบ้านตามที่ครูบอก เป็นที่น่าชื่นชมมากค่ะ น้องๆ สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นข้อความที่ถูกหรือผิด
1. พลอยช่วยพ่อเก็บผัก 2. พลอยนำกระติกน้ำไปที่ไร่ด้วย 3. พลอยนั่งเล่นเกม 4. พลอยเอาน้ำให้พ่อดื่ม 5. พลอยเป็นเด็กดื้อ ได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำตอบกันแล้วค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ว่าจะตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ภาพที่1พลอยช่วยพ่อเก็บผัก ภาพที่2พลอยนำกระติกน้ำไปที่ไร่ด้วย และภาพที่4พลอยเอาน้ำให้พ่อดื่ม ถือว่าพลอยเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวด้วย เพราะพลอยได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ รู้จักเชื่อฟังท่าน และมีน้ำใจดูแลพ่อแม่ด้วยค่ะ ส่วนภาพที่3พลอยนั่งเล่นเกม และภาพที่5พลอยเป็นเด็กดื้อ ไม่ใช่การเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวด้วยค่ะ และน้องๆก็ไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ การที่เราจะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนั้นทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แค่เราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ญาติพี่น้อง รู้จักเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน และก็รู้จักมีระเบียบวินัยในตัวเอง โดยการปฏิบัติตามข้อตกลงของครอบครัว คือรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เช่น ตั้งใจเรียน และทำการบ้านที่ครูสั่งให้ทุกครั้ง
เด็กๆดูจบแล้วเห็นไหมคะ กิจกรรมในครอบครัวและการปฏิบัติตนในครอบครัวมีหลากหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งส่งผลให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นและรักใคร่กลมเกลียวกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูภาพต่อไปนี้เลยค่ะ ที่เห็นบนหน้าจอนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละคนมีกิจกรรมของตนเองที่ทำอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่กำลังทำอาหาร ลูกสาวกำลังช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ลูกชายกำลังปลูกต้นไม้เพื่อให้บ้านสวยงามร่มเย็น แล้วก็คุณพ่อก็ล้างรถค่ะ แต่ละคนช่วยเหลือกันอย่างน่ารักเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูแอมดูหน่อยนะคะ ว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำกิจกรรมในบ้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองมาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพ A นะคะ เป็นไม้ถูกับถังน้ำใบเล็กค่ะ ต่อมาภาพ B นั่นก็คือรูปจานอาหารค่ะ ปลาทอดน่ากินเชียวค่ะ ต่อมาภาพ C ค่ะ เป็นสายยางแล้วก็ฟองน้ำ แล้วก็ถังน้ำไว้สำหรับล้างรถ ต่อมาภาพ D นั่นคืออุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูแอมนำตัวอักษรภาษาอังกฤษไปใส่ให้ถูกในตำแหน่งที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เรามาดูที่ภาพที่1กันเลยค่ะ คุณแม่กำลังทำกับข้าว เด็กๆดูสิคะว่าภาพไหนน่าจะเหมาะกับคุณแม่ดีนะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ชี้ที่หน้าจอได้เลยนะ ครูแอมเฉลยแล้วค่ะ นั่นคือภาพ B นั่นเอง คุณแม่กำลังทอดปลาอยู่ ต่อมาดูภาพที่2ค่ะ ลูกสาวกำลังทำความสะอาดกำลังถูพื้นเลย น่ารักจริงๆเลยค่ะ ลูกสาวใช้อุปกรณ์อะไรในการทำความสะอาดพื้นคะ ภาพไหนคะ ภาพ A ภาพ B ภาพ C หรือภาพ D คะเด็กๆ ชี้ที่หน้าจอเลย ความเฉลยนะคะ ภาพ A นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย ต่อไปภาพที่3ค่ะ ลูกชายกำลังปลูกต้นไม้ อุปกรณ์อะไรที่ลูกชายใช้ในการปลูกต้นไม้คะ เด็กๆลองดูสิคะ ภาพอักษรอะไร เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ครูแอมเฉลยแล้วนะคะ ภาพดีนั่นเองค่ะ บัวรดน้ำแล้วก็ช้อนตักดิน ช้อนพรวนดินค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะ คุณพ่อกำลังล้างรถ ใช้อุปกรณ์อะไรในการล้างรถคะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพ C นั่นเองค่ะ สายยาง ถังน้ำ แล้วก็ฟองน้ำใช้สำหรับล้างรถค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้การนับเลข 50 ถึง 60 ค่ะ ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เพราะเด็กๆก็ได้นับกันบ่อยแล้วล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ครูแอมจะให้ดูไปพร้อมๆกันระหว่างเลขอาราบิกและเลขไทยนะคะ เรามาเริ่มนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูตาราง 50 ถึง 60 เลขอาราบิกนะคะ แล้วลองทำแบบฝึกตามใบงานที่เห็นบนหน้าจอนี้ดูค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆสต็อปไว้นะคะ ให้เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอไว้แล้วลองทำก่อนค่ะ หลังจากนี้ครูแอมจะมีเฉลยให้ดูแล้วเราลองมาตรวจสอบกันว่าเราทำถูกกันหรือเปล่า กดหยุดได้เลยค่ะ แล้วเริ่มทำค่ะ ครูแอมมาเฉลยข้อ1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะ 51 ช่องว่างที่หายไป 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆทำถูกกันไหมคะในข้อแรก เดี๋ยวครูแอมจะเฉลยข้อที่2แล้วค่ะ ข้อที่2 มาเริ่มดูกันเลยค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 ข้อที่2ทำถูกกันไหมคะ ง่ายๆเลย ครูแอมมีตารางใบ้ให้ด้านบนด้วย น่าจะทำถูกกันทั้งหมดนะคะ ต่อไปมาดูเฉลยข้อที่3ค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 ถูกไหมคะ เด็กๆเก่งอยู่แล้ว ครูแอมว่าเด็กๆทำถูกอยู่แล้วล่ะค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่4กันค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆทำครบทั้ง4ข้อแล้ว น่าจะถูกกันทั้งหมดค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาดูใบงานอีกหน้าหนึ่งนะคะ จะให้เด็กคนนี้ปีนต้นมะม่วงไปเก็บมะม่วงด้านบนค่ะ แต่ว่าบันไดทั้งสองข้างมีเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทย เดี๋ยวเรามาเริ่มปีนบันไดข้างเลขอาราบิกกันก่อนค่ะ นั่นคือการปีนจากเลข 51 ไปถึง 60 ค่ะ ลองดูนะคะเด็กๆ เด็กๆลองทำก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวครูแอมจะเฉลยค่ะ ครูแอมจะเฉลยให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เริ่มจาก 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆทำถูกไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวครูแอมจะเฉลยเลขไทยบ้างค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆเขียนกันถูกไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปค่ะ ในใบงานนี้ให้เติมเลขที่หายไปเหมือนเคยค่ะ เป็นเลขอาราบิกที่อยู่ในแก้วน้ำแล้วก็จานนะคะ แล้วก็เติมเลขไทยลงในเจ้าเพนกวินแล้วก็หมีแพนด้าค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเติมเลขอาราบิกกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆสต็อปไว้เลยค่ะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวครูแอมจะเฉลยแล้วมาตรวจพร้อมกันค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆเติมถูกกันไหมคะ เดี๋ยวลองมาดูเลขไทยต่อค่ะ เด็กๆหยุดไว้นะคะ หยุดวิดีโอไว้ หยุดคลิปวิดีโอไว้ แล้วลองทำดูค่ะ เดี๋ยวครูแอมจะมาเฉลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เด็กๆเขียนถูกไหมคะ ครูแอมว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย eg ซึ่งออกเสียงว่า x ไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัว L ข้างหน้าออกเสียง L ผสมกับ x L x เล็ก ขา อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ L x เล็ก ขา ต่อไปค่ะ ตัว K ออกเสียง K ผสมกับ X K X เค้ก ถังใบเล็ก K X เค้ก ถังใบเล็ก ต่อไปค่ะ ตัว B ออกเสียง B ผสมกับ X B X beg ขอ B X beg ขอ ต่อไปมาทบทวนคำที่ลงท้ายด้วย ed ค่ะ ed ผสมกันออกเสียงว่า ed ตัว B ออกเสียง B ผสมกับ S B S bed เตียง B S bed เตียง ตัว W ออกเสียง W ผสมกับ S W S wed แต่งงาน W S wed แต่งงาน ตัว R ออกเสียง L ผสมกับ S L S red สีแดง L S red สีแดง เด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์กันไปแล้ว เดี๋ยวมาโยงภาพให้ตรงกับคำศัพท์หน่อยนะคะ ภาพแรก เด็กกำลังขอ ของจากคุณตาเลยค่ะ คำศัพท์คำว่าขอ คือคำว่าอะไรคะ B X beg ขอ ต่อไปค่ะ ภาพเตียง B S bed เตียง ต่อไปค่ะ ภาพแต่งงานค่ะ W S wed แต่งงาน ต่อไปค่ะ นักบอลใส่ชุดสีแดงเลย L S red แดง ต่อไปค่ะ เด็กๆขาเจ็บ L X leg ขา ต่อไปค่ะ K X เค้ก ถังใบเล็ก เด็กๆโยงกันถูกไหมล่ะคะ เด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ เพราะเด็กๆห้องครูแอมเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนสระเอกันค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอนะคะ กอเอ เก รอเอ เร เกเร อีกครั้งค่ะ กอเอ เก รอเอ เร เกเร ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา อ่านอีกครั้งนะคะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา คำต่อไปค่ะ วอเอเว ลออาลา เวลา อ่านอีกครั้งค่ะ วอเอเว ลออาลา เวลา คำต่อไปค่ะ คำว่าทะเลนะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล อ่านอีกครั้งค่ะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เด็กๆทบทวนคำที่เขียนผสมด้วยสระเอไปแล้ว ให้เด็กๆทำใบงานตามหน้าจอที่ขึ้นนี้นะคะ ตั้งใจเขียนให้สวยงามนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านซ้ำอีกครั้งก็จะดีมากเลยล่ะค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการเขียนตัว I กันค่ะ ทั้ง I เล็กและ I ใหญ่เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
I. I.
Iguana, igloo, in insect. Iguana is in an icy igloo.
I want food. I want food.
So the iguana eats yummy ice cream.
Mmm, it tastes good.
Iguana is in an icy igloo.
I want friends. I want friends.
So the iguana visits an insect.
Hello, I'm Iguana. <laughs> This is the letter I.
I.
This is the letter I.
I.
This is the letter I.
I.
This is the The letter I. E, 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 I.
เด็กๆได้ทบทวนเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานเสริมทักษะหน้า 71 ด้วยนะคะ เขียนให้สวยๆ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีส้มวันพฤหัส และในวันศุกร์เด็กๆก็ทำใบงานตามแถบสีฟ้า และวันเสาร์เด็กๆก็ทำใบงานสีม่วงนะคะ